หลังล้างหัวพิมพ์เสร็จนะครับผมอันนี้จะทำการเคสกระดาษนะถ้าเกิดไม่ได้ต่อคอมครับผมอันนี้จะเป็นการสั่ง test ผ่านหน้าตัวเครื่องนะอันนี้จะต้องปิดเครื่องก่อนนะครับ หลังจากปิดเครื่องแล้วนะครับผมหน้าจอต้องทำงานตลอดนะครับผมในการที่จะปริ้นงานครับผมให้ลูกค้าเปิดช่องใส่ฟิล์มขึ้นมาครับให้ลูกค้าครับผมกดปุ่มเปิดเครื่องพร้อมปุ่มกระดาษพร้อมกันนะค้างประมาณ10วิครับ หลังจากนั้นครับผมปล่อยปุ่มเปิดเครื่องครับแต่ยังค้างปุ่มตรงปุ่มรูปกระดาษอยู่นะครับผมอีก5วิครับ จากนั้นปล่อยครับเดี๋ยวตัวเครื่องมันจะตามหากระดาษนะครับ หรือตามหาฟิล์มนะอย่างนี้ ครับมันจะขึ้นเป็นไฟสีส้มนะครับผม อันนี้ครับผมให้ทำการปรับขนาดตามฟิล์มที่เราจะใส่เข้าไปนะครับ หลังจากใส่ฟิล์มเข้าไปนะครับผมอันนี้ปรับให้ขนาดมันตรง ครับให้มันเท่ากับขนาดที่ตั้งไว้นะครับผมหลังจากลูกค้าปรับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมอันนี้ให้ทำการกดปุ่มไฟสีส้มตรงนี้นะ1ครั้ง ตัวเครื่องมันจะโหลดฟิล์มเข้าไปนะครับผมแล้วก็มันจะพิมพ์ test ให้เรานะครับ ครับพอส่องดูแล้วนะครับผม สีออกครบหมดนะครับผม ครับ จากนั้นเริ่มพิมพ์งานได้เลยครับ